จากพายุฤดูฝนที่ผ่านมาทำให้ผู้ประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงปลานิลในพื้นที่ตำบลบ้านต่ำ จังหวัดพะเยา ประสบปัญหาปลานิลเกิดโรคระบาดที่ตามมากับน้ำฝน
ก็มีหน้าฝนนี่ส่วนมากปลามันจะเป็นพวก คือปลาน้ำมันเข้าใหม่เนาะ มันจะเป็นสเต็ป สเต็ปก็หมายถึงว่าปลาที่เป็น มันจะตายตัวมันจะเป็นจุดเป็นแผล เป็นแผล จุดเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเป็นทีเป็นที พอตาย แล้วก็อย่างหนึ่ง ถ้าน้ำเข้ามาเยอะๆนี่ปลามันสะดุ้งน้ำ ก็ถ้ามันตายถ้ามันตายตายเยอะก็ส่งผลอยู่
อ๋อ ครับแล้ว
เพราะว่าปลาที่เป็นสเต็ปนี่ต้องตัวประมาณสี่ขีดห้าขีดขึ้นไปแล้ว เราเลี้ยงอาหารมันมามากพอสมควรแล้ว
แล้ว
ส่วน บางบางบ่อก็มีอยู่ เพราะว่าอย่างเห็บระฆังกับปลิงใสนี่มันจะมีทุกฤดูกาล แต่หน้าฝนนี่มันจะ มีน้อยน้อย ส่วนมากมันจะเป็นหน้าร้อนปลิงใสกับเห็ดระฆัง มันก็มียายาสำหรับ นี่ก็พอมีอยู่ แต่มันแพงหน่อยกิโลละพันแปด บ่อประมาณหนึ่งไร่นี่เราใส่ประมาณสามขีด
เนื่องจากต้นทุนที่สูงขึ้น จึงอาจส่งผลกระทบต่อราคาปลานิลในท้องตลาด
แตกต่างกันมากค่ะ ประมาณกิโลละยี่สิบบาทจากห้าปีที่แล้วมาถึงปีนี้นะ แตกต่างกันประมาณยี่สิบบาทต่อโลอะ ปลานิลนี้จะขายดีตลอด เพราะเป็นปลาที่ นิยมกินกันมากเนาะ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการป้องกันและการรักษาโรคจึงมีความสำคัญต่อการผลิตปลานิลให้มีคุณภาพสู่ท้องตลาด